นี่เอาพุทโธตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับจะไม่ยอมให้มันเผลอเลยตั้งถ้าตั้งอย่างที่ว่าแล้วสงบได้แน่นอนไม่สงสัยเพราะผมเคยทำมาแล้ว ถ้าปล่อยให้จิตกำหนดรู้เฉยเฉยเฉยนี่ไม่ได้เรื่องนะ ที่การตั้งรากฐานจิตใจให้มีความสงบไม่ได้เนื่องจากเราจับจดไม่จริงไม่จังกับงานของตัวเองที่ทำ ถ้าจริงจังแล้วต้องได้ไม่สงสัย เช่นอย่างให้ฝึกหัดภาวนาคำบริกรรมเป็นเครื่องกำกับจิต เพื่อจะตั้งรากฐานของจิต <coughs> ให้มีความ สงบขึ้นไปโดยลำดับลำดับนี้จะตั้งได้ด้วยคำบริกรรมภาวนา ถ้าปล่อยให้จิตกำหนดรู้เฉยเฉยเฉยนี่ไม่ได้เรื่องนะ รู้มันก็รู้ในเวลาตั้งใจเพราะเผลอแป๊บเดียวออกรู้สิ่งต่างๆซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสไปแล้ว มันก็กลายเป็นกิเลสไปหมดเลย แต่ตั้งคำบริกรรมด้วยความบังคับบัญชาหนาแน่น มีสติกำกับตลอดเวลาอย่างนี้แน่นอน ว่าจิตต้องสงบได้ เป็นอื่นไปไม่ได้ว่างนี้เลยนะ เพราะนี่ได้เคยฝึกเจ้าของแล้วเอาคำบริกรรมเป็นหลักเป็นกฎเกณฑ์เลย ให้จับกับคำบริกรรมนี้ด้วยสติตลอดเวลา เอาทีนี้มันจะเผลอไปที่ไหนก็ให้รู้ ทีละตอนมาได้เหตุได้ผลกันอันนี้ก็ตัดสินใจลงเลยว่าเอาทีนี้มีคำบริกรรมเป็นรากฐานสำคัญตั้งปักไว้เลย ด้วยคำบริกรรมแต่ว่าตั้งจริงๆนะนี่นิสัยมันจริงจังมากนะพอตั้งสัตว์ ความสัตย์ความจริงลงไปแล้วก็เหมือนกับหินหักเลยนะ ไม่ให้มีเงื่อนต่อกันเลยต้องจริงจังอย่างนั้นหรอเอาที่นี่เอาพุทโธจะเผลอไปไม่ได้มันเป็นยังไงวะ ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับจะไม่ยอมให้มันเผลอเลยเคลื่อนไหวไปมาที่ไหนสติกับคำบริกรรมต้องให้ติดแนบติดแนบตลอดเวลา ตลอดเวลาอย่างนี้ถึงขนาดนั้นนะตั้งขนาดนั้นแหละ เรื่องว่าจิตว่าเสื่อมว่าเจริญนั้นปล่อยหมดแล้ว เพราะความไม่ ไม่อยากให้มันเสื่อมมันก็เสื่อมต่อหน้าต่อตาอยากให้เจริญมันก็ไม่ได้เจริญ มันไม่ได้สมหวังทั้งสองอย่างคราวนี้จะเอาสิ่งสมหวังจาก พุทโธคำบริกรรมอย่างเดียว จิตจะเสื่อมให้เสื่อมไปจิตจะเจริญให้เจริญไปไม่เป็นอารมณ์ ยิ่งกว่าคำบริกรรม อันนี้จะเสื่อมไปไม่ได้จะสูญไปจาก สตินี้ไปไม่ได้ ตั้งกึกลงไปนี้เนี่ยเอาละทีนี้ หายห่วงจิตจะเจริญหรือเสื่อมปล่อยเลยเที่ยว นี่แต่คำบริกรรมจะไม่ให้เสื่อมให้อยู่กับพุทโธพุทโธ เห็นมันประจักษ์จริงๆนะคือเราเอาจริงเอาจังมากทีเดียวไม่ยอมไม่เผลอเลย ไอ้บิณฑบาตไม่ทราบเขาใส่อะไรไม่ใส่อะไรนะ คำว่าพุทโธกับสตินี่ติดแนบติดแนบจะเป็นขบกันฉันเคลื่อนไหวไปมาพุทโธจะไม่ยอมปล่อยเลยนี่แหละจึงเรียกว่าเป็นเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะ บังคับจิต ให้อยู่ กับพุทโธมีสติบังคับนี่หนุกหนักมากนะ ไม่ให้เคลื่อนไหวไปไหนเลย เคลื่อนไปไหนก็ให้ให้สติไม่ให้เคลื่อน ให้อยู่อย่างนั้นเป็นประจำประจำประจำติดแนบ ไปไหนมีแต่พุทโธพุทโธพุทโธติดแนบอยู่เพราะฉะนั้นมันถึงได้เห็นความละเอียดของจิต ที่นี่เวลามัน นานเข้านานเข้า คำว่าพุทโธกับจิตนี่ค่อยละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไป จนกลายเป็นอันเดียวกัน ที่นี่นึกคำบริกรรมพุทโธไม่ไม่มีเลย เหลือแต่ความรู้ที่ละเอียด เต็มที่อยู่นั้น คำบริกรรมนึกยังไงก็ไม่ปรากฏ จนเจ้าของก็งง สงสัยเจ้าของแล้วจะทำไงนี่ เราก็อาศัยพุทโธนี่เป็นที่เกาะที่ยึดที่นี่พุทโธก็ไม่มีแล้ว บริกรรมยังไงมันก็ไม่ปรากฏเลยทำไงเนี่ย มันก็มีความรู้สึกอันหนึ่งขึ้นมา เอาถึงคำว่าพุทโธจะหายไปก็ตาม จิตที่รู้เด่นอยู่เวลานี้ไม่หายยิ่งละเอียดละออ ให้ตั้งสติไว้กับความรู้อันนี้นั่น ทีนี้ จับคำ บริกรรมพุทโธไม่ได้ก็จับธรรมชาติที่รู้ด้วยสติ เอาอยู่นี้อีกเขาตั้งสติไว้อีกเหมือนกันมันมันแน่วของมัน จนกระทั่งมันถึงจังหวะแล้วจิตที่ว่าบริกรรมไม่ได้ มันก็คลี่คลายออกมาเหมือนว่าจิตมันสงบตัวของมันแล้วถอยออกมาพอมันคลี่คลายออกมานิดหนึ่งพอละบ คำเอาคำบริกรรมพุทโธได้ปรากฏว่าพุทโธได้แล้วเอาพุทโธติดเข้าไปเลยนั่น จากนั้นมาก็รู้จักวิธีปฏิบัติเวลามันเข้าละเอียดจริงๆนี่พุทโธไม่มีนะ ไม่มีจริงๆจนกระทั่งเจ้าของงงนึกยังไงก็ไม่ปรากฏเหลือแต่ความรู้ล้วนๆนี่จึงเอาต้องเอาสติเข้าไป ติดกับ ความรู้อันนั้นไว้แทนพุทโธ แทนพุทโธนี่ละที่มันเป็นที่แน่ใจ ว่าจิตนี้ต้องสงบได้แน่นอน ถ้า บังคับเป็นความสัตย์ความจริงอย่างนี้แล้วเป็นอื่นไปไม่ได้ว่างั้นเถอะ นี่ก็จึงเริ่มเจริญขึ้นมา นี่เตือนให้หมู่เพื่อนได้ทราบว่าการตั้งจิตเบื้องต้นต้องเอาจริงเอาจังตั้งถ้าตั้งอย่างที่ว่าแล้วสงบได้แน่นอนไม่สงสัยเพราะผมเคยทำมาแล้ว จากนั้นก็แน่นหนามั่นคงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วไม่เคยเสื่อมนะ เพราะเราเราเข็ดหลาบเรื่องความเสื่อมของจิตนี้ยิ่งเอาจริงเอาจังมากก็ไม่เสื่อม นี่การตั้งจิต เพื่อให้เป็นรากฐานของตัวเองจริง ๆ ในการภาวนาเป็นหลักของใจจริง ๆ อย่าทำเหลาะแหละนะ ให้มีจริงมีจัง อย่างนี้แหละเราจะได้เห็นหลักเกณฑ์ของใจเกิดขึ้นที่ใจตัวเอง ความสงบจะปรากฏขึ้น ความแน่นหนามั่นคงแห่งความสงบจะแน่นขึ้นไปโดยลำดับลำดา จนกระทั่งจิตเป็น <coughs> สมาธิ